สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ดีถูกฟรีนะครับ ในบทนี้เราจะมาดูการแก้ปัญหาข้อมูลปนกันของ Excel นะครับ บ่อยครั้งที่หลายคนต้องรับกรรมจากสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ก่อ อย่างตัวอย่างอันนี้จะเห็นได้ว่าเดือนกับปีมาปนอยู่ใน รายละเอียดค่าใช้จ่ายที่เป็น text นะครับ แล้วหลายครั้งที่ คนบัญชีจะต้องดึงเดือนปีอันนี้ออกมาสรุปเหตุที่มันเกิดอย่างนี้ได้ส่วนใหญ่เป็นเพราะองค์กรนั้นๆมีการใช้ Core System คือระบบหลัก ซึ่งระบบหลักไม่ได้มีช่องให้กรอกตัววันที่ที่ทำงานจริงนะครับ ส่วนใหญ่ จะเป็นการกรอกลักษณะวันที่ที่ได้รับ transaction นั้นๆ หรือเอกสารนั้นๆมา ซึ่งมันก็จะเลยเวลาที่เกิดการใช้จ่ายจริงไปแล้วนะครับ เขาไม่มีที่ให้กรอกเขาก็เลยมากรอกใน รายละเอียด ซึ่งให้อิสระในการกรอกข้อมูลต่างๆ ในรูปแบบของ text ได้นะครับ ซึ่งจากเหตุอันนี้แหละ เมื่อบัญชีจะต้องดึงข้อมูลเหล่านี้ออกมา ก็จะต้องรับผลกรรมอันนี้คือมานั่งดึง ปีเดือนออกจากข้อมูลเหล่านี้เพื่อนำไปสรุปวันที่ใช้จ่ายแท้จริงนะครับ ไม่ใช่ transaction date โดยทั่วไปวิธีดึงเขาจะทำยังไงครับ ถ้าแบบ basic basic เลยนะครับ ก็พิมพ์ สิบสองทับยี่สิบ ตรงนี้ ไหมครับ แล้วก็ดูแล้วก็พิมพ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้ามันน้อยก็คงไม่เป็นไรอะครับ ถ้าเป็นพันขึ้นมาชีวิตก็คงลำบากน่าดูเลย ดังนั้นเราจะมาดูวิธีแก้ปัญหาเหล่านี้กันนะครับ เบื้องต้นสำหรับปูพื้นฐานทั่วไปก่อนนะครับ ถ้าเรามีพื้นฐานการใช้ Excel สักเล็กน้อย เวลาเรากรอกข้อมูลเหล่านี้ครับ ถึงแม้ตัว Core System หรือ System หลักจะไม่มีที่ให้กรอก เราก็สามารถจะใส่เครื่องหมายนำหน้าเข้าไปนิดนึง ประเภท Semicolon อย่างนี้ก็ได้นะครับ พยายามเลือกเครื่องหมายซึ่งไม่น่าจะมีอยู่ในคำเหล่านี้ นะครับ Semicolon เข้าไปข้างหน้า แค่นี้เองครับ เวลา คนที่มาทำงานต่อเนื่องจากเรา ก็ไม่ลำบากในการดึงข้อมูลแล้วครับ เพราะเขาสามารถจะป้ายตรงนี้แล้วก็ไปทำ text to column โดยการเลือกที่เมนู data นะครับ แล้วก็ text to column อันนี้ เวลาเขาแบ่งเขาก็จะเป็น delimited นะครับ next ไปเขาสามารถจะมาเลือกอันนี้ครับ ไม่เอาแท็บนะครับ แล้วก็มาแบ่งด้วย semicolon อย่างนี้ได้ อันนี้ผมขอ cancel ไปก่อนนะครับ ดังนั้นสำหรับคนที่พอจะรู้เทคนิคของ Excel บ้าง เวลาจำเป็นจะต้องกรอก ข้อมูลบางอย่าง ซึ่งเรารู้ล่วงหน้าแล้วว่าเดี๋ยวต้องมีการดึงออกมา ก็ให้ใส่ semicolon ไว้ข้างหน้าลักษณะนี้มันจะได้ตัดแบ่งได้ตอนทำ text to column นะครับ อันนั้นก็จะช่วยเหลือได้มากเลย แต่ตอนนี้เรามาดูครับ เมื่อเรื่องมันเลยตามเลยมาแล้ว เราก็จำเป็นจะต้องดึงข้อมูลออกมาจากตรงนี้เราจะมีวิธีอย่างไรในการช่วยให้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ผมขอ undo กลับไปก่อนนะครับ ตัว semicolon อันนี้ เรามาที่คอลัมน์นี้นะครับ เริ่มกันเลย สิ่งแรกที่เราจะทำมามองก่อนครับว่าเราจะหาตรงไหนเป็นจุดเด่นในการดึงนะครับ จะสังเกตได้ว่าเดือนปีทุกอันจะมีทับครับ เห็นไหมครับ มีทับ เราลองไถลงมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นว่า ทุกครั้งที่เขาใส่เดือนปีจะมีทับอยู่ โอเคครับ เมื่อมีทับอยู่เราก็ต้องมามองครับ ไอตัวทับเนี่ย หรือว่าตัว slash เนี่ย มันมีที่อื่นอีกไหมนอกจากเดือนปี ก็จะพบว่ามันมีครับ มีที่ ซี เอ็น เห็นไหมฮะ โดยคร่าวๆมีที่ ซี เอ็น ที่อื่นก็ไม่น่ามีแล้ว โอเคครับ ดังนั้นงานแรกของเราก็คือ เลือกทั้งหมดนี้นะครับ Ctrl F เพื่อเปิดกล่องไฟล์ Replace ครับ แล้วก็เลือก Replace นะครับ ให้หาตัว C ทับ N แล้วก็แปลงเป็น ซี เอ็น ครับ แล้วก็ Replace all เพื่อกำจัดตัวทับและตัว slash ออกไปให้หมดนะครับ เจ็ดสิบเก้า replacement ครับ โอเค ปิดไป ตอนนี้ขวากหนามของเราก็หมดแล้วครับ ที่ทับทั้งหมดจะเป็น ตัววันที่หรือเดือนปีนะครับ คำสั่งที่เราจะใช้ต่อไปก็คือเท่ากับ ไฟล์ วงเล็บ หาตัวอะไรครับ ให้หาตัวทับนะครับ ทับเป็นตัวอักษรต้องใส่เครื่องหมายฟันหนูหน้าหลัง หาจากไหนครับ เนี่ยเขาจะบอกไฟล์ text อะไร แล้ว within text อะไร คือหาจากไหน เราบอกว่าหาจาก เอ สอง ครับ เราก็ปิดวงเล็บไป ปึ้ง เราก็จะได้ value มานะครับ เพราะในนี้ไม่มีทับเลย ลองลากลงมา เห็นไหมครับ ได้ตัวเลขแล้ว อันไหนมีทับมันก็จะออกตัวเลขให้ ตัวเลขนี้คืออะไรครับ ตัวเลข ยี่สิบเจ็ด มันก็คือตำแหน่งที่ ตัวทับอยู่ครับ ซึ่งถ้าเรานับจากรถนี่มาถึงตัวทับจะพบว่าตัวทับหรือ slash อยู่ตำแหน่งที่ ยี่สิบเจ็ด พอดีนะครับ เราลองมานับดูกันนะครับ ผมจะใช้สูตรเท่ากับ len วงเล็บ len คือการนับนะครับ ให้นับช่อง เอ เก้า วงเล็บปิด จะได้ ยี่สิบเก้า ตัวอักษรเห็นไหมครับ หักตัวท้าย สอง ตัวออก สอง ตำแหน่งก็จะเหลือ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งก็คือตำแหน่งทับนั่นเองนะครับ เมื่อเราได้ตำแหน่งมาแล้วเราก็จะไปดึง สิบสองทับยี่สิบ มาครับ เราจะดึงได้โดยการใช้ฟังก์ชัน mid นะครับ วงเล็บ Mid ของตัวนี้ก็คือเราต้องการหาบางอย่างท่ามกลาง text ใน เอ เก้า ครับ บางอย่างที่เราจะหาอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ตำแหน่งแรกจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ คือ บี เก้า ลบสอง เห็นไหมครับ เพราะเราต้องการ สิบสองทับยี่สิบ นะครับ ฉะนั้นจุดแรกที่จะหาก็คือ ยี่สิบเจ็ดลบสอง เป็น ยี่สิบห้า แล้วก็นับมาทั้งหมด ห้า ตัวอักษรนะครับ ยี่สิบห้า นับมา ห้า ตัวอักษรก็คือ สิบสองทับยี่สิบ มาดูกันครับผม Enter ปุ๊บเราก็ได้ สิบสองทับยี่สิบ นะครับ ผม Copy สูตรลงไป เห็นไหมครับ มันดึงข้อมูลปีเดือนออกมาได้เรียบร้อยหมดแล้วครับ ถัดมาเราต้องการอะไรครับ เราต้องการแยกตัวเดือนออกมาจากข้อมูลอันนี้นะครับ ด้วยคำสั่ง left วงเล็บ ด้านซ้ายนะครับ ของ ซี เก้า เอามา สอง ตัวอักษรครับ เราก็จะได้ สิบสอง ออกมานี่ก็คือเดือน จากนั้นมาปีครับคำสั่งปีเราต้องการด้านขวานะครับ คือ right สองตำแหน่ง เท่ากับ right วงเล็บ สองตำแหน่งจากด้านขวาก็จะได้เลข ยี่สิบ มานะครับ แต่เราต้องการปีเต็มครับ ดังนั้นเราต้องบวก ยี่สิบ เข้าไปข้างหน้าอันนี้นะครับ นี้ผมให้ดูก่อนเป็น ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เราต้องการ สองศูนย์สองศูนย์ และก็ สองศูนย์สองหนึ่ง เราก็เลยมาที่ตัวนี้ แล้วก็เพิ่มเข้าไปครับ and เห็นไหมครับ ผมเพิ่มตัว ยี่สิบ เข้าไป แล้วก็ enter ทำไม ยี่สิบ ต้องมีฟันหนูหน้าหลังครับ เพราะข้อมูลที่เราดึงออกมาได้เป็นรูปแบบของ text นะครับ ไม่ใช่วันที่หรือตัวเลข ฉะนั้นเมื่อเราจะเพิ่ม ยี่สิบ เข้าไปต้องเพิ่มรูปแบบเดียวกันคือ text ครับ ถ้าเราใส่ ยี่สิบ เฉยๆ จะไม่ออกนะครับ ตอนนี้ได้อันนี้มาผม copy ลงไปหมด เราก็ได้เดือนได้ปีมาแล้วครับ ถัดมาเราจะทำอะไรครับ ในเมื่อตั้งโจทย์ขึ้นมาให้มันมีปัญหาแล้วก็ให้มันมีสุดๆไปเลยนะครับ ฉะนั้นหลายครั้งที่เราจะเจอลักษณะนี้ครับ คือใส่ทั้งคศและพศเห็นไหมครับ สองศูนย์สองหนึ่ง และ สองศูนย์หกสามหกสี่ ซึ่งไอ้ปัญหาอย่างนี้ไม่ใช่ปัญหาผิดปกติหรือนานๆครั้งนะครับ บ่อยครั้งจะเจอลักษณะนี้ครับ เนื่องจากคนคีย์ไม่ได้คิดมากนะครับ คือคีย์ตามที่ตัวเองถนัด แล้วก็ไม่ใช่คนคนเดียวกันคีย์ด้วยครับ ดังนั้นต่างคนต่างคีย์เข้าไปใน core system ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าคนจะใส่รูปแบบไหน เนื่องจากไม่มีใครเตรียมใครนะครับ เราต่างคนต่างอยู่กันคนละที่คนละสาขา ทุกคนคีย์เข้าไปที่ core system เหมือนกันหมดโดยไม่มีมาตรฐานใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากตัวช่องนี้ใน core system มันไม่ได้ fix อะไรครับ มันเปิดให้คีย์อิสระนะครับ ดังนั้นปัญหาเหล่านี้จะแก้ได้ง่ายๆ ถ้าองค์กรมีการนำเสนอรูปแบบมาตรฐานในการแก้ปัญหาเหล่านี้ คือถ้าจะปนวันที่เข้าไปในช่องเดียวกันก็ให้ใส่ semicolon เข้าไปข้างหน้า แล้วก็ถ้าจะใช้ลักษณะรูปแบบวันที่ก็ควรจะใช้ให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งองค์กรลักษณะนั้นนะครับ แต่บ่นก็บ่นไปท้ายสุดคนแก้ปัญหาก็คือคนที่ต้องใช้ข้อมูลอยู่ดีนะครับ ดังนั้นก็แก้ปัญหาที่ตัวเองน่าจะเป็นอะไรที่ทำได้ง่ายที่สุดนะครับ การแก้ปัญหาข้ามแผนกข้ามสาขาไม่ใช่เรื่องง่ายดาย เราก็เลยมานั่งสอนวิธีแก้ปัญหากันตรงนี้นะครับ โอเค ผมจะแก้ปัญหาเรื่องของคศกับพศด้วยวิธีง่ายๆครับ โดยการใส่ if ไปเช็คนะครับว่าตัวนี้ครับมากกว่า สองศูนย์หกศูนย์ หรือเปล่าเป็น text นะครับ ซึ่งคศยังไงมันก็ไม่ไปถึง หกสิบ แน่นอน อันนี้แล้วแต่ข้อมูลนะครับ เนื่องจากของผมข้อมูลมันมากกว่า หกสิบ ถ้ามากกว่า ห้าสิบ ก็ใส่ได้นะครับ ตราบใดที่มันยังมากกว่า ยี่สิบเอ็ด มันก็เป็นอนาคตของคศอยู่แล้ว คอมมาครับ ก็ให้เอาตัวนี้ลบด้วย สี่สิบสาม มันก็จะกลายเป็นคศครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่คือไม่ได้มากกว่า หกสิบ นะครับ ก็ให้ใช้ตัวเดิมครับ แล้วก็ปิดวงเล็บไป เห็นไหมครับ ไม่มากกว่า สองศูนย์หกศูนย์ ก็จะออกเป็นตัวเดิม ถ้ามากกว่าก็จะออกเป็น หกสิบสามลบสี่สิบสาม ครับ ก็จะกลายเป็นปี ยี่สิบ นั่นเอง แต่ทำลักษณะนี้นะครับ ผลออกมามันจะแปลกๆ เห็นไหมครับ บางอันชิดซ้าย บางอันชิดขวา รู้ได้เลยนะครับ ถ้าชิดซ้ายเป็น text ชิดขวาเป็นตัวเลข ฉะนั้นเราอยากได้ตัวเลขครับ เพื่อจะเอาไปแปลงเป็น Date จริงๆนะครับ เป็น format date หรือรูปแบบของวันที่จริงๆ ฉะนั้นเมื่ออยากได้ตัวเลขเราเห็นแล้วนะครับว่าถ้ามีการบวกลบคูณหารนะครับ คือมีการคำนวณอย่าง อี เก้า ลบสี่สิบสาม เนี่ย ผลที่ได้มันออกมาเป็นตัวเลขครับ เพราะเมื่อเอา text มาบวกลบคูณหารใดๆ มันจะแปลงเป็นตัวเลขให้อัตโนมัตินะครับ ที่อันนี้ไม่แปลงเพราะอะไรครับ เพราะมันไม่ได้เกิน หกสิบ ดังนั้นมันไม่ได้ไปลบกับอะไร เราสั่ง อี เก้า มาเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะใส่ลบศูนย์เข้าไปฮะ เห็นไหมครับ มันแปลงเป็นตัวเลขให้เลย ตอนนี้ตัวเลขนี้เอาไปใช้แปลงเป็นวันที่ได้แล้วครับ ถ้าเป็น text อย่างเมื่อกี้จะแปลงไม่ได้นะครับ ถัดมาครับ เริ่มแปลงแล้วนะครับ เท่ากับ Date วงเล็บ year เห็นไหมครับ year อันนี้ คอมมานะครับ มันก็คืออันนี้ คอมมานะครับ แล้วก็วันที่เราไม่มีวันที่นะครับ เพราะข้อมูลเขาไม่ได้ให้มา ผมใส่วันที่หนึ่งเข้าไปแล้วกัน คือถือว่าเป็นวันที่หนึ่งของเดือนนั้นๆนะครับ มันง่ายกว่าหรือวันที่สิบห้าก็ง่ายกว่านะครับ แต่อย่าไปใส่สิ้นเดือนนะครับ เพราะวันที่มันไม่ตรงกัน โอเค เราก็ได้รูปแบบของวันที่มาแล้วครับ ตอนนี้เราลองมาแปลงวันที่กันนะครับ คลิกขวา format cell แล้วก็มาที่ custom ครับ ผมจะแปลงมันเป็นวันเดือนปีนะครับ ซึ่งพอเราเลือกตรงนี้จะเห็นข้างบนมันแสดงตัวอย่างเลยเห็นไหมครับหนึ่ง December สองศูนย์เรากดโอเคไป ปึ้งทั้งหมดจะแปลงให้เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็ได้วันเดือนปีตามที่เราต้องการแล้วครับ มาเช็คดูนะครับ อันนี้วันที่หนึ่งเดือนหกปีสองหนึ่ง ก็เป็นอันจบนะครับ เราสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปสรุปรายงานได้เลยครับ หรือเราจะแปลงเป็นปีเดือนก็ได้นะครับ ด้วยคำสั่งเท่ากับ text วงเล็บตัวนี้ คอมมาแล้วก็ฟันหนู y y y ขีด mm ก็จะได้ปีขีดเดือนครับ ตัวนี้สามารถเอาไปทำ pivot table สรุปยอดต่างๆได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืม paste special value เพื่อล้างสูตรด้วยนะครับ เวลาได้ข้อมูลเหล่านี้ออกมาก็ควรจะ copy แล้วก็ paste special value ลักษณะนี้ เพื่อล้างสูตรออกเห็นไหมครับ พอล้างสูตรออกไอ้ตรงนี้มันก็จะกลับเป็น format ปกติแล้วครับ สามารถมาเปลี่ยนกลับได้เหมือนเดิมนะครับ โดยการคลิกขวา format cell มาที่ custom วันเดือนปี ตอนนี้ไม่ใช่สูตรแล้วนะครับ เป็นวันที่ปกติ เรื่องการดึงข้อมูลและการแปลงวันที่ก็ขอจบตรงนี้ครับ
สำหรับใครที่สนใจเรียนเต็มๆแบบเป็นขั้นเป็นตอน ตั้งแต่ไม่เป็นจนเก่งนะครับ คลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปดูรายละเอียดหลักสูตรพร้อม preview บางส่วนได้เลยนะครับ
ถ้าคิดว่าคลิปนี้หรือ Channel นี้มีประโยชน์ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เวลามีความรู้ใหม่ๆออกมา จะได้รับการแจ้งเตือนก่อนครับ สวัสดีครับ